สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ เจอเจอกันนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองเป็นคลิปที่สองนะครับ ตามคำที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับ ผมจะมาทำการรีวิวถ่ายคลิป โตโยต้า Vios นะครับและแล้วก็มาถึงวินาทีที่คุณลูกค้ารอคอยนะครับ มากันเลยนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เป็น Toyota Soluna Vios นะครับ เป็นรถยนต์ปี สองพันสาม นะครับ จดทะเบียน สองห้าสี่หก นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับคุณลูกค้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับอ่าเป็นตัว S นะครับ ตัวนี้เป็นตัว S ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรก สี่ ล้อนะครับ มี Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัย หนึ่ง ลูกฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ สอง ชุดนะครับ ผมมีให้ สอง ชุด เอกสารครบโอนนะครับ พรบภาษีไม่ขาดนะครับ และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้ผมไม่อยากให้คุณลูกค้าพลาดเลย เพราะว่าเป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดง เป็นรถคุณครูผู้หญิงนะครับ คุณครูท่านนี้สอนอยู่หน้าบ้านผมเลยนะครับ โรงเรียน ตรงข้ามหน้าบ้านผมเลยนะครับ ตอนนี้ท่านเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ ก็เลยขายคันนี้นะครับ ลูกค้ามากันเลยนะครับ ผมจะพาคุณลูกค้ามาชมรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ book service อะไรเนี่ยอยู่ครบเลยนะคุณลูกค้านะนะฮะไม่เคยชนนะครับ สีสีรอบคันเนี่ยได้เป็นสีเดิมบางจากโรงงานเลยครับ ยังไม่เคยทำสีสักครั้งเดียวเลยนะครับ และก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีการชนหนักมาก่อนแน่นอน รถได้ความเดิมความบางนะครับ บางจ๋าบางสนิทเลยนะครับ เรื่องของริ้วรอยนะครับคุณลูกค้า มันก็จะมีบ้างแหละนะฮะตามอายุการใช้งานนะครับ อย่างเช่น กันชนหน้านะครับ มันจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าว่าเราไม่สังเกตมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ลูกค้า อันนี้ผมก็พยายามจะหาตำหนิให้คุณลูกค้านะครับนี่ฮะอย่างรอยจุดๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยสีสันสวยงาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆเลยนะครับลูกค้านะฮะสวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถสภาพดีๆแบบนี้คุณลูกค้าอย่าปล่อยผ่านนะครับ อย่าปล่อยผ่านเป็นเด็ดขาดนะ ถ้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้าน ราคาหลักหมื่นนะฮะแล้วยิ่งโดยเฉพาะนะครับท่านใดที่หารถที่ว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ คันนี้สามารถตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะฮะ Toyota Soluna Vios นะครับสวยมากเลยนะครับ นะฮะเรื่องของระบบเบรกก็ได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคุณลูกค้ายางสภาพดีมากๆเลยทั้งสี่เส้นคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเลยนะครับนะฮะใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับนะฮะนี่เลยนะครับสวยๆนะครับสีสันไม่มี ซีดไม่มีด้านนะครับคุณลูกค้าจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะตัวรถนี่สวยเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบสบายๆนะครับคุณลูกค้าและก็จะมีริ้วรอยตรงกันชนหลังนิดหน่อยนะฮะคุณลูกค้านะฮะอันนี้ผมก็พยายามให้คุณลูกค้าได้เห็นนะครับนี่เลยนะครับ ริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมากนะครับคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นตัว S นะครับ หนึ่งจุดห้า VVTi นะครับ นี่เลยนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคุณลูกค้านะ เป็นของคุณครูผู้หญิงใช้งานด้วยนะครับ ผมรถไม่ช้ำเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สีสันสวยงามเลยครับ โอเคนะครับคุณลูกค้าเรื่องของภายนอกผมสรุปให้เลยนะครับ สรุปให้เลยสีสันสวยงาม แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แบบสบายๆนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับผม เครื่องช่วงล่างดีมากๆ ไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกค้าเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ แน่นอนเลยซื้อรถกับผมเนี่ยผมมีรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้า นับจากวันที่ซื้อขายกับผมไปหนึ่งเดือนเต็มๆผมรับประกันให้นะครับผมโอเค มาชมด้านในกันบ้าง โอ้โหสวยมากคุณลูกค้านี่คือเอกลักษณ์ของตัว S นะนะฮะกำมะหยี่เนี่ยแบบว่าเหมือนมีระดับอ่ะคุณลูกค้านะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่เลยนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ผมนั่งนุ่มสบายนะครับ นี่เลยนะครับ เบาะสภาพดีนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับผมบอดี้ข้างหน้าสวยๆนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบปกตินะครับนะฮะเครื่องเสียงเพราะด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะเปิดให้ลูกค้าได้ฟังเสียงนะครับ นี่เลยครับ โอเค นี่คือประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับมาดูประตูหลังฝั่งซ้ายบ้างครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า ว้าว สวยๆเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานเลยนะครับ และก็กระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับ นี่เลยนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รถคันนี้ต้นกำเนิดอยู่ที่โคราชจริงๆเลยนะครับคุณลูกค้า เป็นรถโคราชโดยกำเนิดแท้ๆเลยนะครับ มือมือเดียวป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยโอนไปจังหวัดไหนทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้า คนขายก็คนโคราชนะครับ คุณลูกค้ารถก็รถโคราชนะครับนะฮะโคราชโดยกำเนิดนะครับกตหกห้าสองสี่นครราชสีมานะครับผม Vios นะครับ Soluna Vios นี่เลยครับ ประตูหลังฝั่งขวาครับ นี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้ามาเลยนะมาเลยนะ ใครที่อยากได้รถเก๋งมือเดียวป้ายแดงนะครับ กับราคาหลักหมื่นนะนะราคาหลักหมื่นราคาสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับ คุณลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ เสียงประตูเนี่ยนิ่มนวลมากๆเลยนะครับ คุณลูกค้า นี่เลยครับ โอ้โหสติ๊กเกอร์โตโยต้าจอหอนะครับจอหออำเภอเมืองนครราชสีมานะฮะคุณลูกค้านะฮะรถโคราชโดยกำเนิดโดยแท้ๆเลยนะครับ คุณลูกค้านะฮะพวงมาลัยนะครับ เดิมนะครับ พวงมาลัยไม่ช้ำเลยนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผมภายในสวยมากฉ่ำมากคุณลูกค้านะครับภายในไม่ช้ำเลยนะครับต่อไปเราไปเปิดหัวเปิดท้ายกันบ้างนะครับ ไปกันเลยครับคุณลูกค้า ปรับกระจกมองข้างกดตรงนี้นะครับคุณลูกค้า L กับ R นะครับนี่เลยนะครับ L และก็ R นะครับ ซ้ายขวาสูงต่ำนะครับคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้ครบปกติระบบไฟฟ้าภายในรถใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับระบบแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยนะครับเสียงประตูโอ้โหสุขุมมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า สมกับที่เป็นรถมือเดียวป้ายแดงจริงๆนะครับ มาชมที่เก็บยางอะไหล่กันบ้างครับคุณลูกค้า ผมล้างอัดฉีดให้นะครับล้างห้องเครื่องให้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับสวยงามเลยนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางเลยนะครับแม่แรงก็จะซุกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จ้าเออยู่ตรงนี้เลยนะครับแม่แรงนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ยางอะไหล่มีให้ครบคันเลยนะครับคุณลูกค้านะครับเครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบคันนะครับยางอะไหล่เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยนะครับคุณลูกค้ายางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยนะนะฮะคุณลูกค้ายังไม่เคยแตะพื้นสักนิดเดียวเลยนะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับเรื่องราวของยางอะไหล่นะครับคุณลูกค้านะครับ โอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับเราไปรับชม ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันบ้างครับคุณลูกค้า ไปแบบช้าๆชัดๆนะครับ นี่เลยครับผม สวยๆเลยนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนานๆทีจะมีมานะคุณลูกค้านะนานๆทีจะมีมากับเอ่อ Vios นะครับมือเดียวป้ายแดงหายากนะคุณลูกค้านะ โอเค ฟืบ ซื้อแล้วจบแน่นอนนะครับคุณลูกค้าซื้อรถกับผมเนี่ยได้รถที่ดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับผมฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับผม นี่ครับห้องเครื่องสวยๆนะครับสะอาดสะอาดนะครับมกยังอยู่ครบนะครับ นะครับนี่เลยเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดห้า สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันเลยนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สุดยอดแห่งความประหยัดน้ำมันนะครับ ได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับคานหน้าเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับนี่เลยครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับผม สาม เค แบตเตอรี่แบตเตอรี่ สาม เค นะครับสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงนะครับโอเคลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่านะครับ ไปเลยครับผม ผมจะสตาร์ทเครื่องให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไป รับฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆกันดีกว่าครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์เดินเรียบๆนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับลองฟังเสียงได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยผ่านแก๊สมาก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับตามสเต็ปตามสไตล์ของผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ Toyota Soluna Vios ปี สองพันสาม นะครับมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมเป็นคุณครูผู้หญิงนะครับเกษียณอายุราชการเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนักแน่นอนครับสีเดิมบางสีเดิมจากศูนย์เลยนะครับคุณลูกค้านะครับรถตอนนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นกุญแจรีโมทมีให้สองชุดนะครับผมระบบห้ามเบรกห้ามล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยหนึ่งลูกฝั่งคนขับนะครับเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานราคาผมจัดจำหน่ายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าครับผมว่ามันถูกมากๆเลยนะครับมันเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทให้เร็วให้ไวเลยนะครับโทรก่อนได้ก่อนผมให้สิทธิ์คนที่โทรก่อนเท่านั้นนะครับ สนใจมาดูรถมาทดลองขับรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับและที่สำคัญผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้คุณลูกค้าได้ด้วยนะครับรอจ่ายเงินอยู่ที่บ้านนะครับเห็นรถแล้วเห็นเอกสารชุดโอนแล้วค่อยจ่ายเงินให้กับผมนะครับโอเควันนี้ผมต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและคันต่อไปวันนี้ผมโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองพร้อมกับ Vios มือเดียวป้ายแดงต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ